คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะฮะ ตลกโว้ย พบกับรายการถามได้ถามดี อี พี ที่ สาม แล้วนะครับทุกคน เราจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เราจะถามเกี่ยวกับเรื่องหนาวทำไม เราก็มีแขกรับเชิญทางนี้ครับผม
Two thousand years later.
คุณคิดยังไงกับการอาบน้ำตอนกลางคืนครับ
อาบครับ อาบน้ำตา
ก็ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับการอาบน้ำแต่ผมไม่อาบนะหนาว
ผมว่าผมไม่อยากอาบเลยอ่ะเพราะมันเปลืองพลังงานมากๆเลยมันใช้พลังงานเยอะมันเปลืองสารอาหารที่เรากินเข้าไปมันเปลืองมากเลยเข้าใจไหม
อาบยังน้ำนั่นตอนกลางคืนเขาเจ้าพากันอาบกันดอก
คุณคิดยังไงกับการปากแตกในฤดูหนาวครับผม
ผมไม่เคยปากแตกครับ
ผมมีลิปมันนะ
ปากแตกเนี่ยคือมันเกิดจากร่างกายเราทำงานผิดปกตินะอืมเพราะว่าร่างกายเวลาเราออกกำลังกายเหมือนกันเนี่ยผมก็มีการปากแตกเกิดขึ้นเช่นเหล็กตำปากหน่อยก็จะเจ็บแล้วก็ทรมานเหลือเกินอะไรแบบนี้นะ
คุณคิดยังไงกับการที่เห็นคู่รักกันนั้นกอดกันในหน้าหนาวครับผม
ก็เออบ่รู้สึกหยังนะครับ เออ เออ คิดหน่อยเขา
หรือว่าผมไม่ชอบนะ
ผมรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้องมีคู่รักก็ได้นะเพราะผมรู้สึกว่าไอ ผมแค่อยู่กับลูกเหล็กไปนานๆผมก็รู้สึกว่าผมเออมีความอบอุ่นเหลือเกินเนอะ
ผมคันเขียวมันอีกแล้วเด้ ผมอยากย่างไปกระชากหัวของมันมั่งสิผมนี่บีบมันแตก ข้างมือของผม
คุณคิดว่าคุณจะโสดข้ามปีไหม
โสดบ่ครับ ผม คิดฮอดเขาคิดฮอดเขาอีกแล้ว
ก็ ผมคิดว่าผมก็ผมยังไม่ไม่มีแฟนนะแต่
การโสดข้ามปีเนี่ยนะผมไม่คิดถึงมันเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะยังไงผมก็ โสด
ผมกับบ่รู้กับอย่างผมคือโสดนะผู้สาวนี่กับบ่มีเด้อ เป็นของผมมีผู้สาวเมื่อเขามาหาผมเลยนี่สิเขามาผมก็ปฏิเสธแบบระยะๆแหละ
คุณคิดยังไงกับการเข้าดาวในปีนี้ครับ
แบบไงถามอย่างไรเดี๋ยวนี้
ก็เออ รู้สึกว่าบักหานี่มันเป็นอะไรฮะ
การเข้าดาวในปีนี้เหรอมันก็ไม่แตกต่างจากปีที่แล้วหรอกนะปีที่แล้วผมทำอะไรอ่ะปีที่แล้วผมก็เบ่งกล้ามบ้างอืม
ผมคิดว่าผมสิไปเข้าเข้าดาวอยู่นานะอยู่นาผมนี่มันสิมีแถงหน้าหน่อยทั้งข้างหน้าผมนี่มันสิมีน้องสามีปลาข้อน้อยผู้ใดอยากก็ไปซิดเอา
คุณคิดยังไงกับการกลับมาของโควิดรอบที่สองนี้ครับ
กูหายใจบ่ออก
ช่วงนี้ก็เป็นโควิดนะก็พยายามอย่าเข้าใกล้กันนะครับห่างกันสองเมตรนะ
โควิดไม่ต้องพูดเลยครับเพราะโควิดไม่สามารถทำอะไรผมได้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วอะว่าผมแข็งแรงขนาดไหนโควิดอะมันก็แค่เศษขยะผมร่างกายมีการต้านทานถึงหนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นโซโกโก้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 ไม่รู้ผมไม่รู้ศัพท์มันมันพูดว่าอะไร
ผมคิดว่าโควิดรอบสองนี่มันต้องป้องกันนะครับแบบเขาต้องใส่แมสมันต้องป้องกันทั้งทั้งปากทั้งดังทั้งจมูกทั้งตา
คุณคิดยังไงกับการที่เราโดนเพื่อนตีในหน้าหนาวครับผม
ถึกตีนะยังบ่เจ็บเท่า เขาถิ่มนะครับ
ก็เออรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่า <laughs> ก็รู้สึกว่าเออมีความเจ็บเจ็บมาก
การโดนตีเนี่ยนะผมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเจ็บแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าผมแค่กระดิกนมมันก็หนีผมแล้วอ่ะเออเออเออสปิโก้ เห็นไหมแสบ
ผมแสบ แสบดาก
คุณคิดยังไงกับการเปิดพัดลมและห่มผ้าครับ
ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าแบบ หนาวครับผมเริ่มหนาวแล้ว
ไอการเปิดพัดลมหรือห่มผ้าเนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่คนใช้กันมาหลายต่อหลายครั้งแต่สำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ผมห่มผ้าเพื่ออะไรผมห่มผ้าเพื่อสร้าง heart rate ภายในตัว
ผมว่าช่วงนี้มันก็เลยหน้าหนาวมาแล้วนะแต่ก็เป็นถามถึงหน้าหนาวก็เป็นหยังคือเปิดพัดลม ผมก็สิบอกว่าผมบ่รู้ ผมบ่เข้าใจ ผมบ่เห็นไผผมอยู่ผู้เดียว
คุณคิดยังไงกับการที่เรานั้นขับรถไปโรงเรียนในฤดูหนาวครับ
ผมบ่ขับครับผมย่างมาบ้านผมใกล้
ผมรู้สึก รู้สึกหนาวครับ หนาวแล้วก็เหม็น รู้สึกหนาวแล้วเหม็นมาก
การขับรถในหน้าหนาวเหรอการขับรถในหน้าหนาวเนี่ยนะคุณถามว่าทำอะไรแปลกๆอ่ะคุณรู้ไหมแค่แค่การขับรถมันจะไปยากอะไร มันไม่หนาวเลยสักนิด
ที่คำถามถ้าคำถามมาเนี่ยมันบ่ได้อีหยังเด้คำถามสิโตคือถามเฮาฮะ
คุณคิดว่าการใส่เสื้อแขนยาวกับใส่เสื้อแขนสั้นอันไหนมันจะหนาวกว่ากันครับ
ผมว่า เสื้อแขน
เสื้อนี้นะครับมันมีสรรพคุณ
เสื้อตัวนี้ก็จะสามารถ
เออคือคนเราเนี่ยเราต้องมีวินัยนะครับเรา
ผมรู้สึกว่าการไม่ใส่เสื้อนะครับมันหนาวกว่าการใส่เสื้อนะครับก็ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ
โอ้ให้ตายเถอะซาร่านี่มันคำถามอะไรกันเนี่ยฉันไม่เคยเห็นคำถามอะไรที่มันยากขนาดนี้มาก่อนเลยนะพวกนายถามอะไรนี่ไม่รู้สึกถึงจิตใจคนบ้างหรือไง มันก็แค่ใส่แค่แขนยาวกับเสื้อแขนสั้นเท่านั้นเอง
คำถามจังซี่นะมันขึ้นอยู่กับเฮาเฮาสิต้องเฮ็ดจังใดกับกับหน้าหนาวดีนะว่าเฮาเนี่ยจะต้องคิดวิเคราะห์ใส่หลายๆตัวมันก็สิมาเรื่อยๆแหละคันผมเฮ็ดอยู่จังซี่คันคันผมบ่เซามันก็สิมาเรื่อยๆคันผมบ่บอกมันหยุดมันก็สิมาอีกบ่หน้าหนาว <coughs> ซุบ่ต้องบอกกูในใจกูก็บอกจังซั่นล่ะซุเฮ็ดแม่งหยังกัน <laughs> โอเค พอใจสู้ไป ครับเอ๊ะ หน้าหนาวน่ะ มันก็เป็นแค่ฤดู แต่ถ้าแต่ถ้าหนาอยู่ มันเป็นหัวใจ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจมได้จมดีนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาเอ่อพูดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อหน้าหนาวนะ หน้าหนาวปีนี้ก็เฮ็ดได้สมศักดิ์ศรีมากครับ สมศักดิ์ศรีกับเอ่อการเป็นหน้าหนาวอีหลีหนาวคักหนาวแน่หนาวบ่บรรยะบรรยังโคตรหนาวหนาวแฮงอีหลี เป็นหน้าหนาวที่ที่ดีอีหลีครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันมีโควิดครับเลยแบบบ่ได้ไปเที่ยวไสนะครับก็อยู่นำบ้านล่ะเออ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเออช่วงโควิดนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ทุกคนเออตอนออกจากบ้านนะครับก็ใส่แมสนะครับ อันนี้คือเออคือคือแมสนะใส่แมสนี่มันบ่เกี่ยวกับโควิดเด้ อีหลีบ่เกี่ยวกับโควิดดอก มันเกี่ยวกับหู ถาม <laughs> มันเกี่ยวกับหูนะครับล้อเล่นก็อยากให้ทุกคนเออดูแลสุขภาพร่างกายแบบดีๆนะครับ ก็พยายามอย่าไปติดโควิดช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวครับก็อยากให้ทุกคนใส่เสื้อแขนยาวนะครับใส่เสื้อตัวหนาๆ อบอุ่นร่างกายไว้นะครับตอนแรกมากก็นี่ครับเป็นเสื้อแขนยาวลายทหารนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเออหน้าหนาวนะครับก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องอาบน้ำเลย ตกเย็นมานี่คือแบบโอ้โหผมไปดูน้ำในบ่อที่ผมจะอาบแล้วแบบเป็นน้ำแข็งเกาะแล้วนะคือแบบมันหนาวเย็นมากเลยครับก็ถ้าผมจะอาบผมคงไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำสองสามคันแบบผมยอมไม่อาบน้ำดีกว่า ก็ตอนที่เออขี่รถมาโรงเรียนนะครับก็ที่ผมมาสายก็อยากให้คุณครูเข้าใจนะครับคือ มันบิดเร็วฮอดร้อยบ่ได้ มันขี่ได้บางเช้านี่โคตรหนาวเออหำหดเข้าไปข้างในเหรอมันขี่เร็วบ่ได้มันขี่เร็วนี่แบบน้ำแข็งนี่มาเด้ ตามตามมือมานี่หนาวน้ำแข็งเกาะเลยหนาวแห้ง ขี่รถนี่คุณครูก็ต้องเข้าใจนะครับคุณครูขี่รถเก๋งขี่รถเอียงมันมีแนวหุ่งข้างในไปขี่เข้าไปแนวมันสำบายบัดนี้บัดนักเรียนบัดนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ปุ้ยแห่งบ้านไกลมีแต่ไร่นา โคตรหนาวขี่ย่าขี่มายามเช้านี่หมอกเต็มอยู่ มาเช้าเพิ่นอยากให้เรามาเช้าเพิ่นหนาวว่าซั่น เทื่อหน้าหน้าหนาวครูต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับให้เข้าแถวหว่างเที่ยงครึ่งนะครับผมสิสิมาให้ทันเลยเที่ยงครึ่งแบบ บิดยกล้อมาเลยครับแบบมันบ่หนาวแล้วครับช่วงเที่ยงแต่ว่าตอนเช้านี่ให้ผมขี่มาโรงเรียนเจ็ดโมงโว้ยฝันโลดอู้เข้าแถวทันน่ะ มันบ่ทัน หนีไปจั่งใด ครูก็ท่าท่าแต่ดักสายเธอมาสายนะจะหลับใจอีกแล้วผมอีกแล้วผมอีกแล้วถ้าผมสิลุกขึ้นมาจากเตียงนี่ผมก็ใช้เวลาแปดสิบแปดชั่วโมงกว่าสิผมลุกขึ้นมาได้มันหนาวผมบ่อยากหนีจากผ้าห่มเลยแต่ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลใกล้ช่วงปีใหม่นะครับหลายคนก็ นัดแนะกันสิพากันไปเข้าดาวกับเพื่อนๆนะครับแต่มันสิมีซุมหนึ่งครับที่ลอยหมู่ไปซุมบ่พากันไปนั่งกินหมูกระทะกินอิหยังแซ่บๆซุมพากันไปป่ากล้วยเฮ็ดหยัง ซุมนี้อีกแล้วติลอยกระทงบางยาซุก็ยังบ่พอใจอีกบ่ซุมมาเอาเข้าดาวอีกเข้าดาวค่อยยินดี ฉลองปีใหม่แบบ คักๆซุก็พากันลอยไปโอ้ยพากันไปเก็บบักกล้วยแล้วซุมนี้เซาเซาเซาแนวหญ้าสิบาดดากซุนั่น ดีนะมันป่ากล้วยอันซุไปป่าอ้อยออกมานี่โอ้ยกูบ่อยากสิพาก ใส่เสื้อแขนยาวโสงขายาวก็อย่าบาดฮอดดากสู้นะ มันหนาวสู้อย่าไปหาเฮ็ดเด้อกูรู้อยู่เป็นการออกกำลังกาย สู้ออกกำลังกายผิดวิธีแล้ว ออกโล่งแจ้งเลยสู้พากันไปเฮ็ดแอบๆลี่ๆมันบ่ใช่เศร้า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  คู่บ่าวสาวนี่กูนายอีหลี ช่วงนี้ก็เทศกาลปีใหม่หลายคนที่เอ่อคิดอยากกลับมาบ้านเจ้าของนะครับก็ขอให้ทุกคนเอ่อขี่รถอย่างปลอดภัยนะครับใส่แมสใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ตอนออกจากบ้านนะครับก็ขี่รถด้วยความระมัดระวังตลอดนะครับที่สำคัญอย่ากินของมึนเมานะครับตอนขับรถสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับผม รวมตัวรวมตัวรวมตัว เฮ้ <laughs> ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดกดแชร์กดแชร์
กด กด subscribe
กด เย่
ให้กับช่อง Bigky Meepoo นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออะไรวะ
ในการทำคลิปต่อไปครับก็ฝาก
นั่นแหละ
TikTok ไว้นะ Bigky underscore Meepoo นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
Yesterday.
ครับ